สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับ Reaction ล้มบอล Reaction นะครับผมนะฮะก็ทำไมเงียบจังวันนี้
วันนี้เขาให้เล่นหน้าไง
เล่นหน้านะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเราจะมีเอ่อวันนี้จะเป็นเรื่องของผู้รักษาประตูที่ที่เสียประตูเนี่ยคือเรียกว่าเสียประตูไม่เสียประตูนานที่สุด
อ่าเป็นจำนวนนาที
เขาเรียกว่า most conceding goal ในพรีเมียร์ลีกครับผมนะฮะก็เราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ อย่ารอช้าเพราะว่าไอ้นี่มันใบแดกไปแล้วครับ ไปกันเลยครับเกมนี้เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ครับ
อ้าว
หนึ่งพันสามร้อยสิบนาทีนะฮะตั้งแต่ปี สองพันแปด เดือน
November
พฤศจิกายนจนถึง สองพันเก้า
Edwin van der Sar,
เดือนอะไรวะ
fourteenth clean sheet in a row.
เอาจริงๆฟานเดอร์ซาผมชอบตอนนั้นมาฟูลแลมแต่ตอนนั้นยังคิดว่าไอ้เชี่ยทำไมแม่งฟูลแลมแม่งได้ไปวะทีมเล็ก
อ่ะ เออใช่
แล้วแม่งก็มาอยู่แมนยูในช่วงบั้นปลายนะ
ใช่
สามสิบกว่าแล้ว
สามสิบกว่า
แต่แม่งก็ยังดี
ก็ยังเก่ง
เออ
คือจริงๆอ่ะทรงฟานเดอร์ซาร์ดูเหมือนจะไม่ดีเพราะดูเหมือนช้าตัวใหญ่แล้วช้าแต่ดีว่ะ
อืม อืม ดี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 
พอมาอยู่มาอยู่ดีเลยเพราะว่าคือด้วยประสบการณ์ด้วย
ไม่อยู่แมนยูตอนเป็นแชมป์ป่ะ
ใช่เป็น
ใช่
เออใช่ไหม
เป็นแชมเปี้ยนลีกอะไรด้วยก็เป็น
แชมป์ยุโรปด้วย
เออใช่ไหม
ใช่ดีมากดีมาก
ดีดีดีอ่ะ
ครับผม
It is Paul Dickov.
ปีเตอร์เช็ค
ปีเช็คจะไปสอง
And Cech has saved it unbelievably.
อ๋อปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คนี่พันยี่
He just will not be
สิบสี่นาทีอันนี้
พันยี่สิบสี่นาที
beaten, this man.
กับเชลซี
สองพันสี่ สองพันห้า
โอ้โห
Well watched by Petr Cech.
ธันวา
Ten consecutive clean sheets.
มกรากุมภามีนาไอ้เหี้ยสี่เดือนไม่เสียประตูสี่เดือน
เกือบปีนึงอ่ะ
In by
แต่ตอนนั้นแม่งคือพีคและอันนี้คือ
Cech's across.
แปดร้อยยี่สิบหก นาทีแต่ช่วง
Marcus Bent.
มกราถึงเม
Nice turn.
ษา
Fine, taking it on. He's in.
ก็สี่โอ้ โหนานว่ะสี่เดือนโคตรนานสี่เดือนอ่ะเดือนหนึ่งแข่งสี่เกมอ่ะสมมุติพี่
And he's foiled by Petr Cech's fingertips.
อืม
แม่งกี่กี่เกมอ่ะโอ้โหโคตรนานอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง สี่เดือนเนี่ยนานสัตว์เลยนะแต่ตอนนั้นอ่ะเชลซีหลังแม่งก็เหนียวป่ะ
ใช่
แล้วบางทีช่วงช่วง Boxing Day อะเตะกันถี่เลย
อ่าใช่
อ่า
มันมากกว่า
มันไม่ใช่แค่สี่เกม
อ่า
ใช่มันมากมากกว่าสี่
ต่อเดือน
แต่ปีเตอร์เช็คอะผมว่าแม่งเป็นคนที่แบบแม่งยิงยาก
สุดยอดว่ะ ใช่หนึ่งในผู้รักษาประตูที่
ไอ้เหี้ยแม่งสูง
แบบผมว่าน่าจะเป็นตำนานอีกคนหนึ่งได้เลยถ้าดูสถิตินะแม่งแบบมันสูงแล้วมันเร็วอย่างฟานเดอร์ซาร์อ่ะผมบอกฟานเดอร์ซาร์เนี่ยสูงเหมือนกันแต่ไม่ได้ดูเร็วไม่ได้เช็คแม่ง
ใช่ ช้า เก่งกากเนี่ย
reaction เร็วมากปั๊บปั๊บปั๊บอะไรเงี้ยแบบดีมาก
อืม เหมือนเป็นเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของผู้รักษาประตูสมัยใหม่
ใช่ใช่
ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ใช่เร็วเร็วคล่องคล่อง
อ่ะ คนต่อไปอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยผม ว่า
Deulofeu on his way.
ทำไม
Gerard
ก็เป็นผู้รักษาประตู
ทำไม
Deulofeu, it's a super save by Alisson.
สมัยใหม่คือ ปฏิกิริยาเร็ว
เร็วเล่นกับเท้าได้ดี
อลิสันเบเกอร์ เอ่ออันนี้พฤศจิกาถึงมกราสามเดือน
ก็ก็สามเดือนกว่า
คืออลิสันเบเกอร์เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ผมผมใช้คำว่าปฏิกิริยาดีเหี้ยๆเลย
ดีมากดีมาก
มันเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ถ้าในปัจจุบันนี้เขาจะเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก
จริงนะหนึ่งในสาม
ใช่ตอนตอนนี้มันมี
อ่าอลิซอนเอเดสัน
อลิซอนเอเดอร์สันอ่าถือว่า เด เค อาร์ มีอย่างพวกเอ่อกูตัว
อ่า อ่ากูตัว
แล้วก็มีอะไรที่อยู่โอบลักโอบลักอะไรพวกนั้นอ่ะที่ที่ดีเอ่อนอยเออร์อะไรอย่างเงี้ย
เอาเยนเอาบักก็เหนียวแต่ว่าอย่าง อย่างพวกเนี้ยอย่างอลิสันเบเกอร์เนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรนะความแบบ ความเฉพาะของตัวเองคือออกบอลดีอะไรดีปฏิกิริยาเออ
อ่าใช่เล่นเท้าได้เหมือนกับเฮเดอร์สันผู้รักษาประตูบราซิลไง
กลายเป็นบราซิลอะช่วงหลังแม่งขายดีนะประตูเออปกติแม่งหมู
ใช่ประตูดีใช่ เออ
เออ
ใช่ใช่
อ่ะคนต่อมาโอเปเป้เรน่า
เปเป้เลน่าอันนี้ก็ก็โอเคนะ
อ่าตุลาถึงธันวา
ช่วงพีก็ก็ช่วงที่อยู่
อ่าแรกๆเหนียว
นี่ไง เออตอนนี้มีผมอยู่
สัตว์ตอนนี้
สองพันห้า
ตอนนี้แม่งไอสัตว์จากสี่หนึ่งรูขุมขนขึ้นสี่ห้าเส้นไอสัตว์ตอนนี้
เออเดี๋ยวนี้ แม่งแย่งกันขึ้น
สี่ห้ารูขุมขนไม่ขึ้นสักเส้นไอเหี้ยก็ดีนะคือเรน่า
ไม่ขึ้น ดีผมชอบช่วงพลิกนี่แชมป์โลกไงสเปนไง
ใช่
เออแชมป์โลกแชมป์ยูโร
คือผู้รักษาประตูสเปนนะแม่งเหนียวทุกคน
ใช่
อย่างเรน่าเนี่ยก็ก็เร็วแต่ว่าสุดท้ายมาเสียทรงคือพอพลาดแล้วแม่งหลอน
หลอนหลอนหลังๆมันเริ่มแก่แล้วด้วย
หลอนเออเออเออ
เออก็อันนี้มีมีมิเลน่ามีคาซิยาสไงสเปนใช่ไหม
เออ
บาเดสคน
แม่งหลอนหมดเห็นป่ะ
เออบาเดสใช่
ไอ้เหี้ยเนี่ยเด็กยามึงเริ่มละ
เริ่มละเริ่มละเริ่มละเอ้ยแต่ยังดีอยู่กูชอบ
เริ่มละเออเออ
เกป้าก็หลอนนะ
เออ
เกปาอัสเป
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่หลอนแต่เด็กหลอนแต่เด็ก
แม่งจะซื้อมาแป๊บเดียวจะมีปัญหากับโค้ดละไอ้เหี้ยอะไรวะนี่
เออ เฟรเซอร์ฟอสเตอร์
ฟอสเตอร์นี่คือ
จริงเหรอ
โหก็นานอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอ่ะ
March สองพันสิบห้า
วิ
ถึง Feb สองพันสิบหกอะนะ
ไม่มันไม่ค่อยได้ลงด้วยกูว่า
โหไอ้เหี้ย
<laughs> ก็ปีหนึ่งแล้วนะจะเป็น
สิบเอ็ดเดือนเลยนะ
ไอ้เหี้ยจะเป็นปีแล้ว
โอ้โห
เออมัน
สัตว์มึงนับอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่ได้
มันก็นับนับแบบว่าลงสนามต่อเนื่องไง
เออเออ ไอสัตว์ไม่น่านับหรอกไอ้เหี้ย
กูตกใจเลยเหี้ยแม่ง
ชื่อแม่งก็เออไอ้เหี้ยนี่มันเหรอวะ
แม่งเจ็ดร้อยกว่านาทีสัตว์แต่
แต่เป็นสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน รักษาอยู่ประมาณกูว่าสิบเดือนแล้วไอ้เหี้ย เออ
ปีเตอร์ชไมเคิล นี่ก็นานอยู่
That was a marvellous save by Peter Schmeichel.
เม เมนี่คือพฤษภาคมถึงอุ้ยก็นานนะก็สี่เดือนปะ
เซฟ กันยาป่ะ
เออกันยา
อืม ไม่แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยไอ้นี่นี่สมัยสมัยนั้นนี่
อุ้ย
รีบอก
ขวาจากมือ
สตั๊ดรีบอก
ขวาจากตีนใช่ใช่รีบอกเจนมือ
แต่สมัยนั้นผมว่าไอ้การ clean sheet อะยังไม่ใช่เรื่องแบบ
ไม่ใช่
คือมันเสียประตูง่ายแต่ก่อนอะ
เออใช่กองหลังอะไรเขาไม่ได้เน้นกันมากอืมแต่แต่ว่าแต่ว่าทำไมเคลื่อนมันจะมีความเฉพาะตัวคืออันนี้จะไม่เหมือนพวกพวกผู้ตัวสมัยใหม่อันนั้นจะเป็นแบบสายบู๊
เออไม่เหมือนกันใช่ใช่ใช่
บ้า
อืม
คือบ้าบวกพุ่งออกมาชกทั้งที่เขาเตะอะไรเหี้ยอะไรเงี้ย
อืมอืม ไม่แล้วเวลาอยู่โกแม่งทำตัวใหญ่
เออไอ้ลูกลูกเก่งๆคือลูกออกมาแล้วแบบกลางตัวที่เขาจะหม่งเงี้ยน่ะเก่งทุกแม่งเก่งมาก
เออวะ ใช่ใช่ใช่ อืม
ไมเคิลนี่แบบผมไมเคิลเนี่ยจะเหมือนวัชรพงษ์สมจิต
อันนี้ตัวเล็ก
ใช่แต่ก็บ้าเหมือนกันผมชอบเขามีเขาเป็นไอดอลตั้งแต่สมัยเด็กๆผมอยากเป็นผู้รักษาประตูแต่มาเจออันนี้ก็เหมือนกัน
อืม ครับนะ อืม
ก็เลยชอบเหมือนกัน
ดูเด็กคนนี้โอ้โหเลยหน้าอีกแล้ว
เลน่าดิ
มันก็ดีนะในช่วง
เอ้ยมันเดือนเดียวเองเหรอ
สองเออเดือนเดียว
แต่ว่าเออบอลเซียเตะเยอะเออ
แต่ว่าเออ ไม่แต่ว่าคือเลน่าเนี่ย คือช่วงที่เขาดีอ่ะมันก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอายุช่วงตอเรส peak ๆอ่ะก็เกือบแชมป์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ดีดีดีมากพี่จะเช็คอีกแล้วเหรอ
ครับ ปีเตอร์เช็คอันนี้ก็เดือนหนึ่ง
หกร้อยสิบแปดประมาณเดือนหนึ่งหูแม่งก็ใช้ได้อยู่นะเฮ้ยเดือนหนึ่ง
พวกนี้คือบางทีมันมีลงเล่นเยอะไง
เขาเตะกี่เกมนะ มีบอลถ้วยบอลอะไรด้วยมั้งอย่างเงี้ย
อันนี้คือล่างล่างหลังๆแหละล่างที่แบบเริ่มมีพลาดบ้างแหละ
ใช่ เออเออ
เออ
ร่างที่แบบโดนกระแทกแล้วเจ็บอะ
ไอเชี่ยคนนี้คลาสสิกนะพอลโจนส์เนี่ย
พอลโจน เฮียสองพันหนึ่ง
สามสี่เดือนโอ้โหชิโนล่า
สี่เดือนน่ะ นี่หน้าที่ว่ะให้แค่ดูประตู
เออ พอลโจน
พอโจรคนไหนวะ
ไอ้ที่ถนัดซ้ายป่ะพอลโจนเออผมจำได้
เออถนัดซ้ายเออเออแต่มันก็เซฟอยู่นะ
เฮ้ยเหมือนมันเคยมาอยู่ลิเวอร์พูลป่ะวะ
ไม่เคย
อ๋อเออเหี้ยแม่งโจรเหมือนกัน
เออ แบรดโจนส์
เออเออ
สุดยอด
ก็ คือ clean sheet ผู้รักษาประตูเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็น เป็นสิ่งที่แบบเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะ
ใช่
กับหลายๆลีกที่แบบมีผู้รักษาประตูเหนียวแล้วแบบ clean sheet ติดต่อกันห้านัดหกนัดเนี่ย
ใช่ มันเป็นมันส่งผลให้ทีมดีด้วยไง
อืม
คือถ้าคลีนชีทปุ๊บก็โอกาสชนะก็สูงขึ้นนะเสียประตูน้อยลง
อืมอืม ครับผมนะฮะอ่านี่ก็เป็นล้มบอล
ครับผม
reaction ในวันนี้นะฮะ
คุณชอบประตูคนไหนในบรรดาพวกนี้อ่ะให้เลือกสักคนหนึ่ง
ก็ถ้าถ้าถามปัจจุบันก็อลิสันเบเกอร์
คนเดียว โอเค
แต่ถ้าแต่ก่อนอ่ะผมก็ชอบฟานเดอร์ซา
โอเค
อืม
คนเดียวผมชไมเคิลแน่นอน
อืมนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นล้มบอล
สุดยอดครับผม
reaction นะฝากกด subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของล้มบอลนะฮะตอนนี้เนี่ยล้มบอลของเราเนี่ยนะ
ยังไงกัน อืมครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีก
อืม
ลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วยล้มบอลนะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จต้องกดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม